ท่านทั้งหลาย บุญผ้าเหลืองนั้นเป็นที่เข้าใจ เรื่องของบุญบวชพระภิกษุสามเณร ในทางพุทธศาสนา ดังนั้นบุญผ้าเหลืองเป็นคำนิยม เรียกในหมู่นักบวชหมายถึงพระสงฆ์ผู้ทรงพจน์ทรงศีล ผู้มีศรัทธา ปฏิบัติ ในธรรมวินัยของพระอริยะสัมมาสัมพุทธเจ้า และคงต้องมีอะไรสักอย่างที่เป็นเหตุผล ให้คุณค่าของคำนี้เป็นสื่อแห่งความสุข เส้นทางเสวยสวรรค์ที่สำคัญ บุญผ้าเหลืองนั้นปิดกั้นประตูนรกได้จริงหรือไม่ วันนี้เราจึงมีเรื่องราว หรือมีคติเตือนใจมาเล่าสู่ท่านผู้ฟังได้ฟัง บุญเป็นชื่อของความสุข ความยินดี ปิติผ่องใส ในใจก็เอิบอิ่ม โปร่งโล่งสบาย คลายจากความเร่าร้อน บุญนั้นเป็นความสุขที่เกิดขึ้นจากการทำความดี เป็นที่รักของมนุษย์และสัตว์ เทวดาและพรหมก็สรรเสริญ โคงโบราณบทหนึ่งกล่าวไว้น่าฟัง บุญเดิมเสริมให้ได้ดี บุญยิ่งทำยิ่งทวีเพลิดพริ้ง บุญยิ่งมากยิ่งมีความสุข บุญติดตามไม่ทิ้ง เช่นเขาเงาตน เป็นสีของความสุข นั่นก็คือสีของผ้าเหลือง ผ้าเหลืองนั้นเป็นสีของความสุข ความเบิกบาน แจ่มใส ความมีชีวิตชีวา เกี่ยวข้องกับชาวสติปัญญาข้างในอีกด้วย และพลังของความคิดเป็นอารมณ์ของการใช้ความคิด ความคิดที่สร้างสรรค์ใหม่ๆ เป็นสิ่งที่กระตุ้นให้เกิดการมองโลกในแง่ดี เป็นสัญลักษณะแทนธาตุดิน นั่นก็หมายถึงความเป็นปึกแผ่น ความมั่นคง ความเจริญรุ่งเรือง บุญผ้าเหลือง นั้นหมายถึงบุญมีสันฐานสันทัด ตรงตามคุณสมบัติของผู้บวชในธรรมวินัย สามารถของผ้ากาสาวพัก ผ้าที่ย้อมด้วยน้ำฝาด คำว่ากาสาวพักนั้นในความหมายรวมก็คือผ้าเหลือง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นพระภิกษุสามเณรในพระพุทธศาสนา เช่นแม่พูดกับลูกว่า ลูกเอ๋ย บวชให้แม่ได้เห็นชายผ้าเหลืองสักพรรษานะลูก คำว่าผ้าเหลืองในที่นี้ก็คือผ้ากาสาวพักนั่นเอง ทำให้สมสมัยก็เรียกผ้าไตรจีวร และวันนี้เรื่องราวบุญเกาะชายผ้าเหลืองสามเณรลูกชายที่เราจะมาเล่าเพื่อเป็นคติเตือนใจให้กับลูกๆทั้งหลายที่จะช่วยพ่อแม่นั้นพ้นจากนรกไปสู่ภพภูมิที่ดีบนสวงสวรรค์ เรื่องราวก็มีดังต่อไปนี้ ตัวอย่างในพระสูตรเรื่องของสามเณรสุบิน ท่านกล่าวว่าสามเณรสุบินคนนี้ปรากฏว่าบิดาเป็นพราน แต่ว่าลูกชายมีจิตใจเลื่อมใสในศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยมีคติไม่ตรงกันนั่นเอง พ่อนั้นชอบฆ่าสัตว์ตัดชีวิต แม่ก็มีอารมณ์จิตเหมือนกับพ่อ แต่ว่าสำหรับลูกชายกลับเป็นคนที่มีจิตใจน้อมไปด้วยกุศลในพระพุทธศาสนา หนีพ่อแม่ไปบรรพชาโดยไม่มีโอกาสจะพบกับพ่อแม่เลยตั้งแต่ออกบวช เมื่อการเวลานั้นล่วงเลยผ่านไปพอสมควร พ่อและแม่ของสามเณรก็ตายจากไป ด้วยอำนาจกรรมที่เป็นบาป พระยายมก็สั่งคนมาเชิญไปสู่ขุมนรก ในสำนักพระยายมก็สอบสวนตามความเป็นจริงว่าทำกรรมที่เป็นบาปอะไรบ้าง แกก็รับทุกอย่างว่าได้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ตั้งแต่สัตว์เล็กถึงสัตว์ใหญ่ อาศัยกฎของกรรมนั้นนี้ ก็ปรากฏว่าท่านทั้งสองต้องลงนรก เขาจึงนำไปเพื่อนำไปแล้ว ตามธรรมดาสัตว์นรกที่มีกรรมที่เป็นบาปทั้งหมดนั้น เมื่อเข้าเขตของนรกแล้ว ก็ต้องลงขุมได้ทันที แต่ว่าบิดามารดาของสามเณรนี้ลงไม่ได้ นายนิรบาลจึงจับโยนลงไปขุมนรก ก็ปรากฏว่ามีหวายใหญ่มารองรับ เป็นหวายตาข่าย รองรับหวายไม่ให้ตกลงไปในนรก ทำอย่างนี้ถึง3 วาระ คนทั้งสอง ก็ไม่สามารถที่จะลงนรกได้ เพราะอะไร เพราะว่าพ่อแม่ ได้เห็นแสงไฟ ก็คิดขึ้นมาในใจว่า แสงไฟนี้ คล้ายจีวรของพ่อสามเณรน้อย ลูกชายของฉันที่หนีไปบวช ตอนนั้นแม้ทราบว่าลูกบวช ก็ยังไปทวงให้สึก แต่สามเณรก็ไม่สึก ภาพสามเณรลูกชาย ที่นุ่งห่มเหลือง ที่พ่อกับแม่เห็นเพียงนิดเดียวเท่านั้น จิตใจนึกขึ้นมาได้ว่า สีจีวร ขายเณรลูกชาย ของเราดูดดังสีของเปลวไฟ เพราะไฟบางตอนมันมีสีเหลือง จิตคิดเป็นอย่างนี้ จิตเป็นอนุสติชั่วขณะหนึ่ง เกาะอยู่กับสีผ้าจีวรของลูกสามเณรผู้เป็นลูกชาย เลยทำให้ประตูนรกนั้น ไม่อาจทำอันตรายได้ ด้วยเพราะอานิสงส์ผลบุญ ที่สามเณรลูกชายแผ่ให้ เป็นอันว่าบิดามารดาทั้งสองไม่ตกลงไปในขุมนรกอเวจีนั้น นายนิรบาล ก็นำกลับมายังสำนักพระยมราช พระยมราชก็สอบสวนว่า กรรมใดที่เป็นกุศลนั้น ท่านไม่เคยทำบ้างเลยหรือ สำหรับบิดามารดาของสามเณรก็กล่าวว่า กรรมใดๆที่เป็นกุศลตั้งแต่เกิดมาจนกระทั่งตายไม่เคยทำ มีอย่างเดียวคือมีลูกชายอยู่คนหนึ่งชื่อสุบิน เธอไม่พอใจในการทำบาปสอนให้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเธอก็ไม่ทำ ในที่สุดแล้วเธอก็หนีไปบวชเป็นสามเณรในพระพุทธศาสนา เป็นอันว่าพญายมราชก็ทราบว่า บุญลูกชายได้บวชเป็นสามเณร ท่านจึงกล่าวว่าในเมื่อลูกชายบวชสามเณร ตอนเราสอบสวนในตอนก่อนทำ ทำไมเจ้าจึงไม่บอก บิดามารดาของสามเณรบอกว่า กำลังโกลาหล เลยนึกไม่ออก อีกอย่างก็ไม่คิดว่าจะเป็นบุญของตน เพราะกรรมที่ทำเป็นอกุศล บังมันกดปากเข้าไว้ บังใจไม่ให้นึกถึง สรุปแล้วเป็นอันว่า ในเมื่อพระยายมราชทราบอย่างนั้น จึงได้กล่าวว่า เป็นอำนาจกุศลของลูกชาย ของท่าน ที่บวชเป็นสามเณรในพระพุทธศาสนา บุญจึงเป็นเหตุบันดาลให้พ้นจากขุมนรก ฉะนั้นแล้วท่านจงได้รับผลของกรรมดีที่สามเณรลูกชายแผ่ให้นั้นเถิด หมายความว่าพระยายมราชท่านได้สั่ง ให้ไปเกิดบนสวรรค์ นี่แหละครับท่านทั้งหลาย สำหรับพระสูตรนี้มีความยาวมาก สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงให้เห็นว่าท่านทั้งหลายที่มีบุตรชาย บวชเป็นสามเณรก็ดี บวชเป็นพระก็ดี ในพระพุทธศาสนา แม้ว่าท่านจะไม่ได้ยินดี หรือไม่ทราบท่านก็มีอานิสงส์มากฉะนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงสรุปไว้ว่า สุตตนิบาตมหาวรรค ปัพพชาสูตรการบรรพชาอุปสมบทในพระพุทธศาสนาเว้นจากบาปอกุศลทั้งกาย วาจาและใจ ย่อมเป็นปัจจัยเข้าถึงพระนิพพาน ท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ย่อมเป็นที่ทราบดีว่า บรรพชาอุปสมบทนี้มีอานิสงส์มาก แล้วพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงกล่าวว่าเป็นสามัญผล คือเป็นผลที่เสมอกัน คนที่บวชเข้ามา ในพระพุทธศาสนานี้ ย่อม มีสิทธิเสมอกัน ในการทรงสิกขาบท และสามารถที่กำหนดจิตปฏิบัติ กรรมฐาน วิปัสสนากรรมฐาน ได้เสมอกัน ฉะนั้นแล้วบุญผ้าเหลืองปิดกั้นประตูนรกได้นั้นต้องเป็นเรื่องของการเว้นจากการกระทำบาปทั้งกาย วาจาและใจ คำว่าบวชนี้ เราเอามาใช้ในภาษาไทย มาจากคำว่าปะวะชะ ในภาษาบาลีนั้นแปลว่า งดเว้น ผู้ที่เป็นนักบวชก็คือผู้งดเว้น งดเว้นเรื่องอะไร งดเว้นจากสิ่งที่เป็นข้าศึกแก่ความสงบของจิตใจ ผู้ที่เป็นนักบวชนี้เขาเรียกว่า ประพฤติพรหมจรรย์อันหมายถึงความบริสุทธิ์ของจิตใจ ได้บวชเป็นสามเณรก็ดีมีอานิสงส์มาก เมื่อเราได้ยินเรื่องราวหรือบทความเรื่องนี้แล้ว ใครที่ยังไม่บวชหรือที่ยังไม่ได้ตอบแทนบุญคุณของพ่อแม่นั้น ไม่อยากให้พ่อแม่หรือญาติพี่น้องต้องตกระกำลำบากไปทุกข์ทรมานในหลุมอเวจี ก็ให้พ่อแม่นั้นเกาะชายผ้าเหลืองขึ้นไปสวรรค์ บวชให้ท่าน เพื่อเป็นสิ่งที่จะไปช่วยปิดกั้นประตูนรก